กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะฮะอยู่กับผมนูป master นะผมท่านผู้ชมฮะวันนี้นะผมท่านผู้ชมผมก็ได้ไปขุดเหมืองนะผมไม่ใช่ขุดเหมือง ผมลงเหมืองไปนะผมแล้วก็ไปขุดหินนะผมมาเพิ่มเติมนะเพื่อที่จะมาทำ บ้านเรานั่นเองนะฮะ นี่ฮะแล้วก็มีคอมเมนต์จากเพื่อนๆนะผม ส่งมานะผมว่า ให้เราเนี่ยหลังจากทำฟาร์มทำอะไรแล้วใช่ไหมให้เราเนี่ย ลงเหมืองครับผมลงเหมืองเพื่อที่จะ หาแร่นะครับผมไม่งั้นเราจะอยู่ยากนะครับผมซึ่งตัวนี้เดี๋ยวจะไปหานะเดี๋ยวจะลงเหมืองแต่ว่าตอนนี้ผม ขอสร้างบ้านก่อนเดี๋ยวไม่งั้นเราจะไม่มีที่อยู่นะฮะ สิ่งที่เราต้องการก็คือเจ้าตัวนี้ครับผม ผมเนี่ยจะวางบล็อกแบบนี้นะผมแบบนี้เลยนะฮะเพื่อที่จะทำเป็นหลังคานะฮะ นี่แบบนี้ครับผม อันนี้ นี่วางตรงกลางอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อันนี้มันต้องวางยังไงวะ เดี๋ยวอันนี้ขอแปรรูปก่อนปั๊บ อันนี้ วางขึ้นแบบนี้นะครับผม2อันใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหม ใช่ไหมวางแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ผมว่าผมทำผิดแน่นอนเลยเนี่ย ถูกไหม เดี๋ยวจะลงไปดูก่อน แล้วก็อันนี้ขุดครับผมขุดออกนะฮะ โอเคแบบนี้ เอ้ยได้อยู่ท่านผู้ชมสวยนะ หน้าบ้านเรานะผมใช้ได้ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้นิดหน่อยฮะโอเคแล้วทำต่อไปก่อนแล้วกันนะครับผมชึบแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเราต้องนั่งด้วยนะผมท่านผู้ชมไม่งั้นมันจะล่วงอุ๊ยนั่นเห็นไหมผมว่าละ นี่เนี่ยแล้วก็ <coughs> เบอร์9มาอย่างนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้มันวางอย่างนี้ วางอย่างนี้โอเค ผมไม่รู้ว่ามันจะ ตัวนี้มันต้องตั้งขึ้นมาอีกอันนึงเนาะ ตั้งขึ้นมาอีกบล็อกนึงแล้วก็ ใช้ตัวนี้มาวางอย่างนี้แล้วก็วางอย่างนี้โอเค แบบนี้ครับผม วางไปเรื่อยๆครับ อันนี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราวางทีหลังครับผมเดี๋ยวเราไปไล่ดูก่อนว่า มันจะพอดีกันไหม เอ๊ะ โอ้โหท่านผู้ชมฮะตอนนี้ข้าวผม โอ้โหโตเต็มวัยแล้วนะผมทุกต้นเลยนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยววางบล็อกขึ้นมาอีกอันนึงเนาะ แล้วก็ วางแบบนี้ แบบนี้ครับผม แล้วก็อันนี้จะวางมาแบบตรงๆเลยนะครับผม นี่ วางยาวเลยนะจ๊ะแบบนี้ครับ นี่วางมา แล้วก็อันนี้โอ๊ยเดี๋ยวผมวางผิดต้องวางบล็อกอันนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ผมวาง ผิดครับผมเราต้องขุดออก แล้วก็อันนี้ก็ต้องวางแบบนี้ฮะวางต่อเนื่องมาอย่างนี้นะครับผม แบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวอันนี้วางเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ ต่อด้วยอันนี้ อันนี้มานี่แล้วก็บล็อกตรงนี้นะผมวาง1บล็อกแล้วก็ตามด้วยอันนี้เหมือนเดิมฮะ นี่ แบบนี้ครับหลังคาฮะ โอ้เจ้า แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะวาง ขึ้นมาอีก ใช่ไหม ใช่ไหมวะ ผมจำไม่ได้ว่าจะวางขึ้นมาอีกไหม อันนี้วางอีก ผมเอ้ยน่าจะวางอีกบล็อกหนึ่งใช่ปะ วางอีกบล็อกหนึ่งนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เอาเดี๋ยว แล้วก็เปิด อันนี้แปรรูปครับผม แบบนี้ฮะแล้วก็วางขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งนะผมโอเคอันนี้สวย เดี๋ยวเราแปรรูปอีกก่อน อีกสัก2บล็อกโอเค อันนี้ ขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกบล็อกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ ตรงกลางแบบนี้ครับผม แล้วก็ อันนี้วางอย่างนี้ฮะแล้วก็ยิงยาวไปเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมลงไปเอาอันนี้ก่อน โอ้โหตกจากที่สูง ไอ้บ้าเอ้ย นี่ เดี๋ยวเราเนี่ยจะ ทำเป็น สแลบ บันไดก่อนเอ้ยไม่ใช่บันได บันไดกับอันนี้มันก็อันเดียวกันใช่ปะ โอเค2 10ครับผม อันนี้ก็ โอเค เดี๋ยวก็เดี๋ยวอันนี้ วางไว้ที่เดิม เจ้าตัวนี้ นี่โอเคเดี๋ยวเรา นี่ กระโดดขึ้นไปเหมือนเดิมครับผม แล้วก็นี่วางงี้วางงี้ นี่ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ก็วางแบบนี้ นี่ฮะ แบบนี้ครับผม เดี๋ยวมันไม่พอเฉยว่ะท่านผู้ชม โหขนาดที่ผมคราฟมาแบบ เยอะแล้วนะ มันยังไม่พอนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคราฟเพิ่ม12 อันเอาเดี๋ยวเพิ่มอีกสัก2ชุด โอเคเป็น20เลยแล้วกันนะครับผม วันนี้นะผมหรือว่า part นี้ผมว่าน่าจะสร้างบ้านยาวๆนะฮะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีที่อยู่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปลงเหมืองด้วย อึ๊บโอเค แล้วก็อันนี้ ตรงกลางนี่เดี๋ยวทำเป็นคานนะผมคานบ้านนะ อันนี้มานี่อันนี้มานี่โอเค นี่ นี่ แบบนี้ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อันนี้โอเคแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็ แบบนี้ครับผม อันนี้ก็ ยาวมาแบบนี้ฮะ โอเค อันนี้แล้วก็ แบบนี้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะทำเป็น เจ้าคานบ้านนะผม เป็นแบบนี้ฮะ อันนี้ก็โอเคเก็บมา ผมไม่รู้ว่า มันจะไปไงนะแต่ว่า มันเปลืองมากท่านผู้ชมใช้ไม้เป็นแท่งเลยแบบนี้โดยที่แบบไม่ได้แปรรูปนะฮะ นี่แบบนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปดูบ้านนะผมว่ามันใช้ได้หรือยัง นี่ ขุดอีกอันนึงโอเค นี่ฮะ อู้ตอนนี้นะผมท่านผู้ชมฮะบ้านเราแบบ ใช้ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวทีนี้เราต้องปิดบล็อกข้างล่างแบบนี้ครับผม โอเคแบบนี้ครับผมจะทำให้ตัวบ้านนะผมตัวจั่วนะฮะจั่วบ้านมันหนาขึ้นนะฮะ แบบนี้ครับนี่แบบนี้ครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ด้วยนะฮะฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวเหมือนกันนี่ เหมือนกันครับผม นี่ โอเคเดี๋ยว เข้าไปทำเพิ่มอีกก่อนผมว่า ผมคิดว่ามันน่าจะพอแต่ทำไมมันไม่พอวะเนี่ย มันไม่พอเลยนะผม เอา โอเคเอา20กว่าอันเลย อันนี้ขาดอ๋อฝั่งนี้โอเค แบบนี้ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวตรงนี้ให้มันหันหน้าออกมานะอุ้ย อุ้ย <laughs> กระโดดไม่ถึงว่ะท่านผู้ชม เราเตี้ยไปนะผม โอเคแบบนี้ฮะ อันนี้ก็แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ครับผม นี่เราจะได้จั่วบ้านนะผม สวยงามเลยนะฮะอันนี้เป็นทางขึ้นนะครับผม แบบเล็กๆนะ น่ารักดี ตัวนี้เดี๋ยวมันบล็อกขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราต่ออันนี้แบบนี้ครับผม ชึบ โอเคอันนี้ ได้เลยได้เลยแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมเหลือตรงกลาง โอเค โอเค เรียบร้อยครับผม ตอนนี้บ้านเราแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ บ้านสวยงาม <laughs> สวยงามครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอางี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว อย่าเพิ่งทำบันไดขึ้นนะผมเดี๋ยวผมทำชานบ้านก่อนแล้วกัน นะฮะ ทำชานบ้านก่อน นี่แบบนี้ฮะชานบ้านนะผมชานหน้าบ้าน เดี๋ยวเรายื่นออกมาทางนี้ก่อน แล้วก็ต่อมาทางนี้ด้วย นี่แบบนี้ครับผมชานบ้านนะผมหน้าบ้านนะ นี่ เนี่ยยื่นออกมาแบบนี้เลย เดี๋ยวนะแต่ว่า เดี๋ยวทางขึ้นบ้านผมขอขึ้นอย่างนี้ได้ปะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นด้านข้างนะผม เดี๋ยวแต่ว่า มันไม่ work สักเท่าไหร่เอายื่นออกมาอีกก่อน ผมว่าผมยื่นออกมาอีกสักบล็อกหนึ่งแล้วกันนะฮะ นี่แบบนี้ฮะ แบบนี้หรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้ โอเคอันนี้ทุบออกใช่ไหม แล้วก็จะทำเป็นบันไดนะครับผมแบบนี้ฮะ ได้ดี <laughs> ขึ้นด้านข้างครับผม โอเค ใช้ได้แล้วนะฮะตอนนี้ก็มืดพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมปักท็อตไว้หน้าบ้านก่อนเอาเดี๋ยว ปักผิดไอ้บ้าเอ้ย ท็อตปักอย่างนี้ท็อตปักอย่างนี้นะผม แล้วก็ไอ้นี่ก็ปักมาทางนี้ด้วย ฝั่งนี้เป็นทางที่นอนทางนี้นะผมเป็นทางออกนะผมทางออกด้านหลังนะผมหลังบ้าน เดี๋ยวนะ ก่อนออกหลังบ้านผมต้อง ทำรอบบ้านก่อนอย่างนี้นะ นี่ เป็นชานยื่นนะผม แบบนี้ นี่ ติดบัวรอบบ้านครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวอันนี้ติดแบบนี้ ติดอย่างนี้แล้วก็ติดอย่างนี้ โอเคไฟเราก็ติดเยอะพอสมควรแล้วนี่ โอเคบ้านเราก็ จำว้าวครับผมเฮ้ยสวยอ่ะ ทำได้ไงวะเนี่ย <laughs> ทำได้ไงเดี๋ยวผมนอนก่อนนะผู้ชม แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะผมเดี๋ยวเราจะตื่นไปนะฮะ เก็บผักนะครับผม เก็บพืชผักสวนครัวนะฮะนี่เพราะว่าเราเนี่ยจะเอามาทำเป็น อุ้ย creeper เดี๋ยวอย่าให้มันมาระเบิดได้นะผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องฆ่ามัน มานี่ creeper เอาเดี๋ยวมันมองไม่เห็นหรือเปล่า อ้าวอันดับแรกครับผมตีธรรมดาแล้วก็ถอยครับผมพอไม่ระเบิดก็กระโดดทุบหัวครับผม อย่างนี้ก็แบบสวยๆเลยโอเค ว้าวบ้าน อู้สวยมากเลยท่านผู้ชม ดูสิ เฮ้ย สวยจริง <laughs> สวยจริงๆกดตัวไหนนะที่แบบถ่ายรูปฮะผมจำไม่ได้อันนี้ตัว C ไม่ใช่ กดตัว F ไหน F5 เหรอ F5 แล้วก็เอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมุมไหนวะมุมไหน <laughs> มุมไหน โอเคมุมนี้ถ่ายรูปนะผม1 2 3แชร์ โอเค ถ่ายรูปคู่กับบ้านนะผมเอาไว้ ทำหน้าปกนะครับผมตอนนี้บ้านเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะตกแต่งนะผม เหลือตกแต่งนะผมรอบบ้านนะเดี๋ยวเราแต่งสักครู่นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปตกแต่งเดี๋ยวเราไป เก็บผักสวนครัวของเรา <laughs> ผักของเราเนี่ยตอนนี้โตหมดแล้วนะผม แล้วก็เดี๋ยวนะผมเอาเมล็ดพืชมาไว้ตรงนี้ก่อน เพราะผมจะได้ปลูกต่อไง นี่แบบนี้ นี่ โอเคไล่เก็บก่อนนะผม ชึบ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 อย่าตก ข้างล่างมันมีผีพายนะผมแต่ว่า <laughs> ผีพายผมจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมฮะก็จะมีตัวใหม่เกิดขึ้นมานะผมแล้วก็ตอนนี้นะผมก็ได้ปลูกใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่สูงนะผม นี่ฮะผมปลูกใหม่แล้วนะผมเปลี่ยนถ่ายใหม่แล้วก็ได้โอ้โหฟางมา64เลยแล้วก็ระหว่างนี้ผมต้องเอา อันนี้ไปให้ไก่ด้วยครับผมให้มันออกลูกออกหลานนะผม ตัวไหนที่ยังไม่ได้กิน ตัวไหนที่ยังไม่ได้กินโอเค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 กระจายกันไปกระจายกันไปกระจายกันไป โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมต้องเข้าไปเก็บไข่ก่อน เก็บไข่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเดี๋ยว อย่าออกมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยไก่ออกมาไก่ออกมาต้องตาย ไก่ออกมาต้องตายครับผมใครบอกให้ออกมา อุ้ยท่านผู้ชมดูฝั่งนี้บ้านเราสวยมาก สวยจริงๆครับผมเดี๋ยว เราได้เนื้อไก่มาหนึ่งตัวเนาะแล้วก็ โอ้เมล็ดซีดได้เยอะมาก <laughs> ผมได้เมล็ดซีดมาเยอะมากนะผมแล้วก็มีเพื่อนๆนะผมแชทมาบอกว่า เราเนี่ยสามารถทำฟาร์มแบบข้างบนได้นะผมแต่ว่าเราต้องมี bucket หรือว่า อันนี้ผมก็ไปแอบลงเหมืองมานอกรอบนะผมนี่ได้อันนี้มาเดี๋ยวผม craft bucket ก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้ว่า bucket มัน craft ยังไง bucket นี่ครับผมนี่ได้น้ำมาครับผม แบบนี้เลยนะครับผมถังหนึ่ง โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมเอา ตัวบันไดนี้ออกไปอีกก่อน20ผมว่าไม่น่าจะพอนะฮะ40เลยแล้วกันนะครับผม อันนี้มานี่ผมจะเอาไปเก็บไว้นะครับเอ้ยเดี๋ยวผมเอาทำขนมปังได้เดี๋ยวผมทำขนมปังก่อนแป๊บนึง ขนมปัง นี่ไง เดี๋ยวทำสัก5 อัน โอเค ได้มา5 อันอู้แต่ว่า ฟางเรายังเหลือเยอะอยู่ โอเคอันนี้10 อันนี้มานี่ อันนี้มานี่โอเค เดี๋ยวผมเอาเมล็ดพืชไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไข่โอ้โหได้ไข่มาเยอะมาก <laughs> ผมได้ไข่มาเยอะมากนะแล้วก็ได้ไก่มาด้วยเดี๋ยวผม เอ้ยอันนี้ กินก่อนเราต้องกินให้อิ่มนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว เอานี้ไปวางอีกก่อน อิชะ อิชะ นี่เอ้ยเดี๋ยว ไอ้บ้าเอ้ย เราต้องใช้เมาส์นะ คลิกด้านบนนะผมอย่างนี้นะฮะนี่ ด้านบนแบบนี้ครับผม ตอกมาตอกมาตอกมา <laughs> ตอกมาแล้วผมแล้วก็ด้านหน้าเดี๋ยวไม่ต้องวางแล้วกันนะผมตรงนี้เดี๋ยววางมาสุดตรงบันไดก็พอแบบนี้นะครับผม แล้วก็บันไดลงด้านหลังบ้านนะผม แล้วก็วางแบบนี้เลยแล้วก็เดินตึ๊ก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 ขึ้นได้นะผมโอเค แล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นดินนะผมตรงนี้ออกก่อนเลยอันนี้เราก็เคลียร์ดินออกเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำหน้าต่างนะผมแล้วก็เดี๋ยวหูด้านใน <laughs> โล่งเลยเดี๋ยวผมต้องปิดใช่ปะ ผมต้องปิดอันนี้ไว้นะฮะเดี๋ยวต้องแปรรูปออกมา ให้หมดนะฮะแล้วก็ วางตรงนี้ตรงนี้ เราจะปิดนะผม ปิดท้องใต้ท้อง เขาเรียกว่าอะไรท้องหลังคาครับผม ไม่ให้เห็นรอยนะฮะ โอเค โอ้โหไม้ไม่พอท่านผู้ชม เดี๋ยวปักท็อตก่อนปักท็อตก่อน นี่ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวระหว่างนี้ผมไปตัดไม้ก่อนท่านผู้ชมฮะเพราะว่า เราเนี่ยต้องใช้ไม้นะครับผมเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ผมลงมอดนะผมลงมอดตัดไม้แล้วนะผมท่านผู้ชม แบบนี้เลย เราจะได้แบบตัดไม้แบบเร็วๆนะครับผมแล้วก็ ไม่เสียเวลานะผมในการตัดไม้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไม้พวกเนี้ย ไปปลูกไว้ไกลๆนะผมหรือว่า ห่างออกจากตัวบ้านนะผมนี่ปลูกไว้แบบนี้เลยนะฮะ ให้แถวนี้มันเป็นป่านะผมจากที่มันไม่เคยเป็นป่านะฮะ นี่ ห่างออกมาจากตัวบ้านนิดหน่อยนะผม แบบนี้เลย โอเค ตอนนี้ หน้าบ้านเราก็ <laughs> โล่งๆแล้วนะผมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปย้ายของก่อน ไม่ใช่ย้ายของ ผมเนี่ยจะ เอากล่องเอาอะไรนะผมไปวาง อันนี้โอเคได้อยู่ เดี๋ยวเอาของ พวกนี้ออกมาให้หมดนะผมแล้วก็ ทุบครับผมเอากล่องนะฮะ ไอ้กล่องอันนี้น่าจะเอาไม่ไหว อันนี้ก็น่าจะไม่ไหว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรา คราฟเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อเรามีเหล็กแล้วเดี๋ยวเรา craft เป็นไอ้ pickaxe นะครับผม pickaxe แบบนี้ฮะ อู้ achievement หลุดมาแล้ว จาก pickaxe แล้วก็ทำเป็น ผมอยากทำโล่อะเพราะว่าผมต้องป้องกันนะผม อ๋อไม้ใช่ไหมต้องการไม้โอเคโอเค ใช้ไม้6 อันเลยใช่ไหม เราต้องไปสกัดออกมาก่อนนะผมเพราะว่ายังไงเราก็ไปทำหลังคาอยู่แล้วแล้วก็ทำประตูใช่ปะ ประตูโอเคนี่ได้ประตูมาแล้ว แล้วก็ทำเป็นโล่ครับผมโล่ป้องกันนี่แบบนี้ฮะ เหล็ก ดาบเหล็ก ดาบเหล็กนี่ผมไม่มั่นใจว่าเราต้องเอาไหม แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันเพราะว่า อีกสักหน่อยผมต้องลงเหมืองแล้วท่านผู้ชมฮะ อันนี้โอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปทำฝ้าด้านบนก่อน นี่ แล้วก็ประตูครับผม3 บานพอดีเลยฮะ วางแบบนี้แล้วก็เปิดครับผม แบบนี้ครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นประตู2 บานนะฮะ นี่ไอ้จำเลยเอ้า เดี๋ยว โอเค ผมต้องเอา เดี๋ยวนะผมปรับคีย์ก่อนแป๊บนึง เอานี้ไว้นี่เอาดาบไว้เบอร์นี้ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ ตรงนี้ แล้วก็ท็อตเอาไว้ด้านหลังแบบนี้ได้ปะ เราต้อง อันนี้ใส่โล่แล้วก็ถือดาบแบบนี้ใช่ปะป้องกันอ๋อโอเคโอเคพอเข้าใจละ แล้วก็ กดตัว F มันจะสลับนะผม แล้วก็โอเคแบบนี้อ๋อแบบนี้โอเคโอเคเข้าใจ เหลือ กระจกครับผม เดี๋ยวเราต้องไปหาทรายก่อน ผมเห็นทรายอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยว ก่อนที่ <laughs> อันนี้ผมต้องไปเอาไอ้ อันนี้ด้วย เอาโต๊ะคราฟนะผม นี่เอาโต๊ะคราฟออกมา เจ้าเตาหลอมโอเคเอาเตาหลอมออกมาด้วย เอ้ยเดี๋ยวใช้ผิดอัน ผมใช้ผิดประเภทครับผมแล้วก็เตียงนอนนะเราจะย้ายเข้าไปในบ้านหลังนี้ครับผม อันนี้โอเค ปิดไว้ แล้วก็โอเคเดินขึ้นมาครับผมนี่ ส่วนนัดไอ้นี่ ที่นอนนะผมจะเอาวางไว้ตรงนี้ละกันนะผม แล้วก็ ส่วนเตาหลอมใช่ไหม เตาหลอมผมจะเอาไว้ตรง ตรงไหนดีวะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ ส่วนตัว craft นะผมก็จะเอาบังไว้ตรงนี้ แบบนี้ แล้วก็กล่องนะผมกล่องเก็บของเนี่ยผมต้องเอาวางไว้ตรง อันนี้เอาไว้เผาใช่ปะ พวกอาหารก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ก็เอาอาหารไว้ไข่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แอปเปิล เรียบร้อยละ ทราย ก่อนที่จะไปเก็บทรายเดี๋ยวขอ อันนี้เดี๋ยวขอขุดก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราต้องอุ้ย skeleton ว้าย creeper อุ้ยหลบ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  หลบครับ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  เดี๋ยวผมต้อง เปลี่ยน ผม เข้าโหมดโจมตีละ เฮ้ยเดี๋ยวมันมี skeleton นี่ฟันกระเด็นเลยนี่ ฟันกระเด็นไกลโอ้เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันไม่ยอมระเบิดวะอ้าย อย่าระเบิดนะเฟยอย่าระเบิดนะเฟยอย่าระเบิดนะเฟย skeleton มานี่ มานี่มาใกล้ๆ หุยหลบหลบหลบมองไม่เห็น เอาดิเอาดิเอาดิ มาดิ สู้นะเฟยสู้นะเฟยสู้นะเฟยฮ่าฮ่าฮ่า มาเลยไอ้พวกซอมบี้ ฉันจะฆ่ากับพวกแก ฉันจะเป็นคู่มือปรับให้มานี่ นี่โอ๊ยโอ๊ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนโอ้ยตายยากชิบหายเลย ใช้มีดมันตายยากมากเลยครับผมมันเป็นมีดหินนะฮะ โอ้โหข้างบนมีลาวาครับผมท่านผู้ชมแล้วก็ข้างล่างเป็นบ้านเรานะผมเป็นบ้านเล็กๆนะฮะน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งกระจุกกระจิงนะผม ต้นหูไก่เรา เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอเอาท็อตปักตรงนี้โอ้โหมองขึ้นไปข้างบนนะผมบนดอยนะก็เจอหมู่บ้าน NPC ครับผม <laughs> หมู่บ้าน NPC บนดอยนะผมว้ายฝนตก ขอเข้าร่มก่อนแป๊บนึง โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะ part นี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้านะผม part นี้ก็ ทำบ้านเสร็จแล้วนะผม โอเคสำหรับ part นี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ